สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRP Products เราคือ Cafe Coach TH ที่นี่ไม่ใช่แค่การคุยเรื่องกาแฟ แต่คือการแชร์ประสบการณ์จริง วิธีคิด และกลยุทธ์ที่จะช่วยให้ร้านกาแฟของคุณ รอดและโตได้อย่างมั่นคง ใครที่กำลังวางแผนเปิดร้าน หรือมีร้านอยู่แล้ว แต่อยากทำให้ดีขึ้น คุณมาถูกที่แล้วครับ
คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ร้านคาเฟ่หลายร้านที่ดูเหมือนจะเกิดแน่ตอนเปิดใหม่ แต่แค่ สาม เดือนหลังจากนั้น กลับเงียบเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ผมเห็นมาเยอะมาก ร้านอยู่ติดถนนใหญ่ คนเดินผ่านทั้งวัน ทำเลที่ใครๆก็อยากได้ ค่าเช่าหลักหมื่นต่อเดือน แต่พอถึงเดือนที่ ห้า ป้ายลดราคาขึ้นเต็มหน้าร้าน เดือนที่ หก ไฟดับ เงียบ ไม่มีแม้แต่เสียงเครื่องบดกาแฟ คนส่วนใหญ่คิดว่าถ้ามีทำเลดี ร้านจะรอดแน่ แต่ความจริงตรงกันข้ามครับ ทำเลดีคือดาบสองคม มันช่วยให้ลูกค้าเห็นร้านคุณก็จริง แต่ถ้าระบบในร้านไม่แน่นพอ ทำเลดีจะกลายเป็นสนามประลองที่ฆ่าคนไม่พร้อม ทุกวันผมได้เจอเจ้าของร้านหน้าใหม่ บางคนมาหาผมพร้อมเสียงภูมิใจว่า พี่ครับ ผมได้ทำเลสุดยอดเลย คนเดินเพียบ แต่พอผมถามกลับว่า แล้วคุณรู้หรือยังว่ากลุ่มลูกค้าคุณคือใคร คำตอบคือ ยังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเปิดก่อนแล้วค่อยดู นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของความพังแบบไม่รู้ตัว ในยุคที่คาเฟ่เปิดแข่งกันทุกหัวมุม ทำเลดีไม่ได้แปลว่าขายดีอีกต่อไป มันแปลว่า ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น คู่แข่งมากขึ้น และความกดดันเพิ่มขึ้น ร้านที่รอดวันนี้ไม่ใช่ร้านที่อยู่ในที่ดีที่สุด แต่คือร้านที่รู้ว่าใครคือลูกค้า และเข้าใจเขามากกว่าทำเลที่ยืนอยู่ ผมอยากให้คุณฟังให้จบคลิปนี้ เพราะผมจะเล่าให้ฟังถึง เจ็ด ข้อพลาดที่เจ้าของร้านจำนวนมาก มักไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอยู่ บางข้อดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ผมบอกเลยว่ามันฆ่าร้านมันนับไม่ถ้วนแล้วจำไว้ครับ ทำเลดีไม่ช่วยอะไร ถ้าเจ้าของร้านคิดแบบคนที่ไม่พร้อม เพราะร้านกาแฟไม่ใช่สนามโชคดี แต่เป็นสนามของความเข้าใจ และวินัยในการบริหารทุกวัน นี่คือสิ่งที่ผมอยากพูดตรงๆในฐานะคนที่เห็นร้านมากว่าร้อยร้าน ทั้งที่รอดและที่เจ๊ง และผมอยากให้คุณเป็นฝั่งที่รอด คนส่วนใหญ่เจ๊ง ไม่ใช่เพราะกาแฟไม่อร่อย แต่เพราะเข้าใจผิดตั้งแต่วันแรกที่เลือกทำเล ผมอยากให้คุณลองเช็คดูว่า ตัวเองกำลังอยู่ใน เจ็ด ข้อนี้หรือเปล่า เพราะมันคือหลุมพรางที่ผมเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก เจ้าของร้านหน้าใหม่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตกหลุมนี้โดยไม่รู้ตัว
ข้อที่ หนึ่ง เข้าใจผิดว่าคนเยอะเท่ากับลูกค้าเยอะ นี่คือกับดักอันดับหนึ่งของคนเปิดร้านใหม่ เห็นคนเดินเต็มถนน เห็นคอนโดเยอะ ออฟฟิศเยอะ ก็รีบจองที่เปิดร้านทันที โดยไม่เคยถามตัวเองว่า คนกลุ่มนั้นเขาดื่มแบบที่เราขายไหม บางร้านขายเครื่องดื่มแก้วละ หนึ่งร้อย แต่เปิดในย่านโรงงาน ลูกค้าเขาอยากกินอะไรเร็วๆ เย็นๆ ราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาท ไม่ได้อยากถ่ายรูปลง ไอ จี สุดท้ายยอดขายไม่ถึงพันต่อวัน ทั้งที่คนเดินผ่านนับร้อย ทำเลดีแค่ไหนก็ไม่ช่วยถ้าขายไม่ตรงคน ข้อที่ สอง ที่จอดรถไม่พอเท่ากับโอกาสหายตั้งแต่หน้าร้าน ลูกค้าชอบคุณ แต่ขับรถวนสามรอบแล้วไม่มีที่จอด เขาไม่โทษโชค เขาโทษร้านครับ ยิ่งร้านกาแฟหรือคาเฟ่ที่ไม่ได้อยู่ในห้าง ที่จอดรถไม่ใช่ของแถม แต่มันคือกำแพงกั้นลูกค้า บางร้านทำเลดีสุดๆ อยู่ติดถนนใหญ่ แต่วางทางเข้ายาก รถจอดไม่ได้ สุดท้ายลูกค้าผ่านทุกวัน แต่ไม่เคยแวะเลยแม้แต่ครั้งเดียว จำไว้นะครับ ทำเลดีต้องมีทางเข้าออกสะดวก ไม่ใช่แค่คนเห็นเยอะ ข้อที่ สาม ร้านสวยแต่ไม่พร้อมรับลูกค้าจริง หลายคนลงทุนตกแต่งร้านหลักแสนเพื่อให้สวยในรูป แต่พอคนเข้ามาเยอะจริงๆ กลับไม่มีโต๊ะ ไม่มีระบบจัดคิว บางร้านมีแค่ สี่ โต๊ะ แต่ตั้งใจจะรับออเดอร์ หนึ่งร้อย แก้วต่อวัน มันไม่สอดคล้องกันเลยครับ ร้านไม่ได้อยู่ได้เพราะความน่ารัก ร้านอยู่ได้เพราะออกแบบตามพฤติกรรมจริงของลูกค้า คุณต้องรู้ว่าคนมานั่งกี่นาที มาซื้อกลับกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่จัดร้านให้ถ่ายรูปสวยนะครับ ข้อที่ สี่ เสียงดังรบกวนลูกค้าโต๊ะอื่น บรรยากาศในร้านคือสิ่งที่คนจำได้มากกว่ารสกาแฟ แต่หลายร้านไม่รู้เลยว่ากำลังทำลายบรรยากาศของตัวเอง เครื่องบดเสียงดัง เปิดเพลงแข่งกับลูกค้า พนักงานคุยกันเสียงดังเหมือนตลาด คุณลองคิดดู ลูกค้ามานั่งพัก แต่เจอเสียงรถ เสียงคุย เสียงเครื่องชง เขาจะรู้สึกยังไง ร้านที่ดีคือร้านที่ลูกค้านั่งแล้วอยากอยู่นาน แต่ร้านที่เสียงดัง คือร้านที่ลูกค้านั่งแล้วอยากหนีเร็วที่สุด ข้อที่ ห้า คู่แข่งอยู่ใกล้มากจนกลายเป็นตัวเปรียบเทียบ บางคนคิดว่าถ้าเปิดใกล้ร้านดังจะได้ลูกค้าด้วย แต่จริงๆมันกลับกันเลยครับ ลูกค้าแค่ข้ามถนนไปเทียบคุณทันที รสชาติเขาดีกว่า บรรยากาศเขาดีกว่า ราคาพอๆกัน แต่ได้แก้วสวยกว่า คุณโดนตัดสินใน สาม นาทีแรก โดยที่ยังไม่ได้ขายเลยด้วยซ้ำ การอยู่ใกล้คู่แข่งไม่ใช่ปัญหา ถ้าคุณต่างพอ แต่ถ้าคุณไม่มีจุดยืน ไม่รู้ว่าร้านตัวเองขายอะไร คุณก็จะกลายเป็นร้านสำรอง ที่ลูกค้าคิดถึงเฉพาะตอนร้านหลักปิดเท่านั้น ข้อที่ หก ค่าเช่าสูงเกินกำไรที่แท้จริง ทำเลทอง ค่าเช่าก็ทองตาม แต่คนส่วนใหญ่ไม่คำนวณจุดคุ้มทุนก่อนเช่า คิดแค่ว่าเดือนละ สี่หมื่น ถ้าขายได้วันละพันก็พอ แต่ลืมไปว่าค่าแรง ค่าวัตถุดิบ ค่าไฟ ค่าแก้ว ค่าภาษี ทั้งหมดมันกินกำไรหมดตั้งแต่เดือนแรกแล้ว ผมเห็นเจ้าของร้านหลายคนเหนื่อยแทบตาย แต่สุดท้ายต้องยอมยกเลิกสัญญา เพราะยอดขายไม่ถึงจุดคุ้ม ทำเลดี แต่ถ้าตัวเลขไม่ดีก็รอดยากครับ ข้อที่ เจ็ด เจ้าของไม่อยู่ร้าน ไม่ดูระบบ ไม่เช็คคุณภาพ นี่คือข้อสุดท้ายและเป็นตัวฆ่าเงียบของหลายร้าน ลูกค้าชอบคุณ แต่พอคุณหายจากร้าน คุณภาพก็ตก วันนี้รสนี้ พรุ่งนี้รสอีกแบบ พนักงานไม่รู้ว่ามาตรฐานคืออะไร ลูกค้าเริ่มไม่มั่นใจ แล้วก็หายไปทีละคน ร้านที่รอดไม่ใช่ร้านที่คนเยอะตอนเปิดใหม่ แต่เป็นร้านที่คุณภาพนิ่งแม้เจ้าของไม่อยู่ และนั่นเกิดขึ้นได้ถ้าเจ้าของอยู่ในระบบ ไม่ใช่แค่อยู่ในรูป สุดท้ายผมอยากให้คุณรู้ว่า ทุกข้อที่ผมพูดมันไม่ใช่แค่ปัญหาของร้านอื่น แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ถ้าเราคิดว่าทำเลคือคำตอบ เพราะความจริงคือทำเลดีไม่ได้ช่วยให้ร้านรอด แต่ระบบที่คิดดีต่างหากที่ช่วยให้ร้านอยู่ได้ยาว
ผมจำได้ดีครับ มีเจ้าของร้านกาเฟ่คนหนึ่งที่ผมรู้จัก เปิดร้านอยู่หัวมุมสี่แยกใหญ่ ตรงนั้นคือจุดที่คนโคราชเรียกว่าทำเลทอง ถ้าใครได้ตรงนั้นถือว่าเป็นชัยชนะตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านด้วยซ้ำ วันเปิดร้าน คนแน่นจนไม่มีที่นั่ง มีรถจอดสองฝั่งถนน มีคนต่อคิวถ่ายรูปหน้าร้าน เขาลงทุนทุกอย่างอย่างดี เครื่องชงระดับโปรหมื่นกว่าบาทต่อเครื่อง ตกแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่น เรียบแต่เท่ เมนูมีครบตั้งแต่กาแฟไปจนถึงมัทฉะลาเต้ แต่พอผ่านไปแค่สี่เดือน ผมผ่านไปอีกที เห็นป้ายลดราคาครึ่งหนึ่งทุกเมนู พนักงานนั่งเล่นมือถือ ไม่มีลูกค้าแม้แต่โต๊ะเดียว ผมเลยถามเจ้าของร้านว่า เกิดอะไรขึ้นครับพี่ เขาตอบเบาๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจว่า ผมไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ ตอนแรกนึกว่าแค่หาทำเลดีๆก็พอ เขาเล่าให้ผมฟังว่า ตอนแรกคิดว่าคนเยอะเท่ากับลูกค้าเยอะ แต่จริงๆ แล้วคนที่ผ่านหน้าร้านส่วนใหญ่เป็นพนักงานบริษัทที่รีบไปทำงาน ไม่มีเวลาแวะ ที่จอดรถก็มีไม่ถึง สาม คัน วันไหนรถติดคนก็แค่ขับผ่าน สุดท้ายลูกค้าประจำไม่มี คนใหม่ก็ไม่กลับมา เขายอมรับกับผมว่า ผมไม่เคยคำนวณจุดคุ้มทุน ไม่เคยดูว่าเดือนหนึ่งต้องขายเท่าไหร่ถึงจะรอด เปิดร้านไปได้ไม่กี่เดือน เงินเก็บหมด ต้องลดเมนู ลดพนักงาน แล้วสุดท้ายก็ต้องปิดร้านในเดือนที่ หก ผมถามเขาว่า ถ้าได้เริ่มใหม่อีกครั้ง จะทำยังไง เขาตอบว่า ผมจะไม่เริ่มจากทำเล ผมจะเริ่มจากลูกค้า แต่ในทางกลับกัน ผมรู้จักอีกคนหนึ่งครับ เขาเปิดร้านเล็กๆ อยู่ในซอยลึก ไม่มีป้ายใหญ่ ไม่มีที่จอดรถสะดวก แค่ตึกแถวห้องเดียว โต๊ะมีไม่ถึง ห้า ตัว แต่เปิดมาหลายปีและยอดขายขึ้นทุกปี เจ้าของร้านคนนี้ไม่เคยลงโฆษณา ไม่ได้พึ่งรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์ แต่เขามีสิ่งที่ร้านใหญ่ๆ หลายร้านไม่มี คือระบบคิดแบบคนทำจริง เขารู้ว่าใครคือกลุ่มลูกค้า เขาชงเองทุกแก้ว คุมรสด้วยมือทุกวัน กาแฟ ห้าสิบ บาทของเขามีคุณค่ามากกว่าแก้วละ ร้อย ของบางร้าน เพราะรสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่วันแรก ลูกค้าบางคนขับรถมาจากอีกอำเภอ แค่เพื่อกินแก้วนี้ เพราะพวกเขาเชื่อในความตั้งใจที่อยู่ในแต่ละแก้ว วันหนึ่งผมถามเขาว่า พี่ไม่อยากย้ายออกไปทำเลใหญ่กว่านี้หรอ ร้านพี่น่าจะขายดีแน่ เขายิ้มและตอบว่า ไม่จำเป็นครับ ทำเลไม่ได้ทำให้ผมรอด แต่ลูกค้าต่างหากที่ทำให้ผมอยู่ได้ เรื่องของสองร้านนี้มาสะท้อนชัดมากครับว่าทำเลดีไม่ได้ช่วยให้ร้านอยู่ได้ ถ้าเจ้าของร้านไม่เข้าใจธุรกิจตัวเอง ในขณะเดียวกันทำเลธรรมดาก็ไม่ใช่อุปสรรค ถ้าเจ้าของเข้าใจลูกค้าจริง ผมอยากให้คุณฟังแล้วลองถามตัวเองดูว่า วันนี้ร้านของคุณรอดเพราะทำเลหรือเพราะระบบ รอดเพราะคนเดินผ่านหรือเพราะคนกลับมา เพราะความต่างของสองร้านนี้มันอยู่แค่ประโยคเดียวครับ ร้านแรกเลือกทำเลก่อนคิด ร้านที่สองคิดก่อนเลือกทำเล และผลลัพธ์มันก็เลยต่างกันราวฟ้ากับเหว
ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าทำเลดีไม่ใช่คำตอบ เพราะร้านที่รอดไม่ใช่ร้านที่อยู่ที่ดี แต่คือร้านที่คิดและเตรียมตัวดีกว่า ต่อไปนี้คือ เจ็ด แนวทางแก้ที่ผมอยากให้เจ้าของร้านทุกคนท่องไว้ในใจ ก่อนจะจ่ายค่าเช่าหรือขยายสาขาในฝัน ข้อที่ หนึ่ง ศึกษากลุ่มลูกค้าให้ชัดก่อนจองทำเล อย่ามองแค่คนเดินผ่าน แต่ให้ถามว่าเขาเป็นใครและต้องการอะไร เดินสำรวจพื้นที่จริง สังเกตอายุ เพศ อาชีพ และช่วงเวลาที่คนเยอะที่สุด ลองคำนวณคร่าวๆว่าคนกลุ่มนั้นจะดื่มกาแฟราคาเท่าไหร่ ซื้อเวลาไหน เพราะถ้าทำเลคนเยอะแต่ไม่มีใครตรงกับสินค้าคุณ มันก็เหมือนร้านสวยที่อยู่กลางทะเลทราย ร้านที่ฉลาดจะเลือกทำเลตามลูกค้า ไม่ใช่หาลูกค้าตามทำเล ข้อที่ สอง ดูระบบจราจรและที่จอดรถเป็นอันดับต้นๆ คนไทยส่วนใหญ่ไม่ชอบยุ่งยาก ร้านกาแฟอร่อยแค่ไหนก็ไม่ประโยชน์ถ้าจอดรถลำบาก ถ้าร้านคุณอยู่ริมถนนใหญ่ ให้ตรวจทางเข้าออกดีๆ อย่าเปิดฝั่งถนนที่ห้ามเลี้ยว อย่ามีที่จอดแค่สองคันแล้วหวังลูกค้า สองร้อย คนต่อวัน ถ้าที่ร้านไม่มีที่จอด ให้หาทางร่วมมือกับร้านข้างๆ หรือทำป้ายชัดๆว่าจอดได้ตรงไหน เพราะลูกค้าที่ต้องวนรถคือกำลังใจที่คุณจะไม่มีวันได้กลับมา ข้อที่ สาม ทำเลแพงต้องมีแผนคืนทุนตั้งแต่วันแรก อย่าเช่าทำเลดีเพราะกลัวพลาด ให้เช่าทำเลที่ตัวเลขพาไหว คำนวณจุดคุ้มทุนก่อนเซ็นสัญญา เช่นค่าเช่า สามหมื่น บาทต่อเดือน คุณต้องขายขั้นต่ำวันละ หนึ่งร้อย แก้ว ถ้ายังไม่มั่นใจว่าขายได้ขนาดนั้น ให้เริ่มจากที่เล็กก่อน แล้วค่อยขยาย ผมเห็นร้านเจ๊งเพราะอยากเท่มากกว่าเพราะไม่มีลูกค้า อย่าลืมว่าต้นทุนคือความเสี่ยง ไม่ใช่ความภูมิใจ ข้อที่ สี่ ออกแบบร้านให้สอดคล้องกับพฤติกรรมจริงของลูกค้า ก่อนแต่งร้านให้สวย ลองนั่งคิดก่อนว่าลูกค้าคุณมานั่งกี่นาที ถ้าเป็นคาเฟ่ใกล้สำนักงาน เขาต้องการเร็ว สะดวก ชัดเจน แต่ถ้าเป็นคาเฟ่พักผ่อนแนว slow bar เขาต้องการพื้นที่สงบ นั่งได้นาน อย่าตกแต่งร้านตามเทรนด์โดยไม่เข้าใจพฤติกรรมลูกค้า ร้านที่สวยอย่างเดียวจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ร้านที่คิดเพื่อให้ลูกค้าอยู่สบาย จะมีลูกค้ากลับมาซ้ำไม่รู้จบ ข้อที่ ห้า ถ้าอยู่ใกล้คู่แข่ง ต้องหาจุดยืนที่ต่างจริง ๆ อย่ากลัวการมีคู่แข่งแต่จงกลัวการไม่มีเอกลักษณ์ ถามตัวเองว่าถ้าลูกค้าเดินผ่านร้านคุณกับร้านเขา อะไรจะทำให้เขาหยุดที่คุณ อาจจะเป็นรสชาติที่จำได้ บริการที่จริงใจ หรือบรรยากาศที่สบายกว่า เลือกทางใดทางหนึ่งให้ชัด แล้วพัฒนาให้เหนือกว่าทุกวัน อย่าพยายามเป็นทุกอย่างเหมือนคนอื่น เพราะสุดท้ายคุณจะกลายเป็นร้านที่ไม่มีใครจำได้ ข้อที่ หก อย่าหายจากร้านจนระบบพัง เจ้าของร้านคือหัวใจของระบบ แม้คุณจะมีผู้จัดการเก่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจทุกจุดของร้าน คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าอะไรพัง หรืออะไรเริ่มหลวม อยู่ร้านทุกวันในช่วงแรก ทำความเข้าใจกระบวนการทั้งหมด ตั้งแต่วัตถุดิบเข้า จนถึงแก้วสุดท้ายที่ลูกค้ารับไป เมื่อคุณเข้าใจระบบ คุณจะสามารถวางมาตรฐานที่คนอื่นทำตามได้ แล้วคุณถึงจะออกจากร้านได้จริง โดยที่คุณภาพไม่ตก ข้อที่ เจ็ด ทำเลดีต้องมาพร้อมวินัยและการวิเคราะห์ตัวเลข อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนำทาง ทำเลดีอาจทำให้คุณภูมิใจ แต่ตัวเลขจะบอกความจริง จดยอดขายทุกวัน ดูสัดส่วนกำไรต่อเมนู เทียบรายได้กับค่าใช้จ่ายรายเดือนเสมอ อย่าปล่อยให้ยอดสวยหลอกตา เพราะกำไรหายตั้งแต่ยังไม่ปิดงบ ธุรกิจอยู่ได้ด้วยตัวเลขจริง ไม่ใช่คำชมจากลูกค้า ถ้าคุณมองตัวเลขได้ชัด คุณจะรู้ว่าควรอยู่ต่อ หรือย้ายก่อนสายเกินไป สุดท้ายนี้ผมอยากบอกคุณตรงๆว่า การเลือกทำเลคือแค่จุดเริ่มต้นของร้าน แต่วินัย ระบบ และความเข้าใจ คือสิ่งที่จะพาร้านคุณไปถึงปีที่ สาม ปีที่ ห้า ปีที่ สิบ อย่าใช้เงินซื้อความหวัง แต่จงใช้สติสร้างความรอด เพราะร้านที่ยืนได้ยาวไม่ได้เกิดจากโชคดี แต่เกิดจากเจ้าของที่พร้อมจะเรียนรู้ทุกวัน แม้อยู่ในทำเลเดิม
เมื่อรู้แล้วว่าทำเลดีไม่ได้การันตีความรอด ต่อไปนี้คือ checklist สิบ ข้อ ที่เจ้าของร้านกาแฟทุกคนควรทบทวนก่อนเปิดร้าน หรือก่อนขยายสาขาใหม่ ถ้าคุณทำครบทั้ง สิบ ข้อนี้ได้ ร้านคุณจะไม่ใช่แค่อยู่ได้ แต่จะโตอย่างมั่นคงด้วยครับ ข้อที่ หนึ่ง วิเคราะห์กลุ่มลูกค้าในพื้นที่จริง ไม่ใช่แค่เดา ลงพื้นที่ด้วยตัวเอง เดินสำรวจวันธรรมดาและวันหยุด ดูพฤติกรรมคนที่เดินผ่านร้านในแต่ละช่วงเวลา ถามร้านข้างเคียง ว่าคนแถวนี้นิยมอะไร ดื่มกาแฟไหม หรือชอบน้ำผลไม้ เก็บข้อมูลก่อนตัดสินใจเปิดร้าน เพราะการเดาเท่ากับการเสี่ยงโดยไม่จำเป็น ข้อที่ สอง คำนวณยอดขายขั้นต่ำที่ต้องถึงทุกเดือน ก่อนเซ็นสัญญาทำเล ให้คำนวณว่าต้องขายกี่แก้ว ถึงจะคุมทุนต่อเดือน รวมค่าเช่า ค่าแรง ค่าวัตถุดิบ ค่าแก้ว ค่าไฟ ค่าน้ำ และอย่าลืมเผื่อกำไรขั้นต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าตัวเลขดูไม่สมเหตุสมผลตั้งแต่แรก อย่าเสี่ยงครับ ร้านที่เริ่มจากคณิตศาสตร์จะอยู่รอดมากกว่าร้านที่เริ่มจากความฝัน ข้อที่ สาม สำรวจที่จอดรถและทางเข้าออกให้เรียบร้อย แผนที่บนมือถือไม่ได้ช่วยลูกค้าหาที่จอดรถได้ ดูจริงว่าจอดได้กี่คัน เดินเข้าร้านง่ายไหม มีทางเข้าออกปลอดภัยหรือเปล่า บางร้านติดถนนใหญ่แต่หาที่จอดไม่ได้ เท่ากับโอกาสหายครึ่งหนึ่ง อย่ามองแค่หน้าร้านสวย ให้มองทั้งระบบการเข้าถึง ข้อที่ สี่ ทดสอบร้านด้วยการขายแบบทดลองหรือ soft opening อย่าเปิดเต็มระบบตั้งแต่วันแรก เปิดขายแบบทดลองสัก สอง สัปดาห์ เพื่อดูพฤติกรรมจริงของลูกค้าในพื้นที่นั้น ว่าสั่งเมนูไหนเยอะสุด ซื้อช่วงเวลาไหน คุณจะได้ปรับราคา ปรับสูตร และวางระบบได้ตรงจุดก่อนเปิดจริง ข้อที่ ห้า ออกแบบผังร้านให้เหมาะกับจำนวนโต๊ะ และลูกค้าหลัก ถ้าคนส่วนใหญ่ซื้อกลับบ้าน ไม่ต้องเสียเงินกับโต๊ะนั่งเยอะ แต่ถ้ากลุ่มหลักคือคนมานั่งทำงาน ต้องมีปลั๊ก มี Wi-Fi ดี มีพื้นที่ส่วนตัว การออกแบบร้านคือการจัดลำดับความสำคัญของประสบการณ์ลูกค้า ไม่ใช่การโชว์ความสวยของร้าน ข้อที่ หก ตั้งระบบมาตรฐานรสชาติ หรือ Recipe Standard ถ้าร้านคุณมีบาริสต้ามากกว่า หนึ่ง คน คุณต้องมีสูตรมาตรฐานชัดเจน ชั่งตวงวัดทุกแก้ว เพราะลูกค้ากลับมาเพราะความนิ่ง ไม่ใช่ความใหม่ อย่าปล่อยให้รสชาติขึ้นอยู่กับอารมณ์คนชง มันคือการฆ่าแบรนด์ตัวเองอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว
ข้อที่ เจ็ด เช็คเสียงภายในร้านทุกสัปดาห์ เปิดเครื่องบด เปิดเพลง ลองเดินไปทุกมุมร้าน ดูว่าจุดไหนเสียงดังเกินไป จุดไหนลูกค้านั่งไม่สบาย เสียงรบกวนคือตัวทำลายความผ่อนคลายของลูกค้า และร้านกาแฟคือธุรกิจขายความผ่อนคลาย อย่าลืมดูจุดนี้เพราะมันไม่ต้องใช้เงินเพิ่ม แต่เปลี่ยนประสบการณ์ได้ทันที ข้อที่ แปด วางระบบควบคุมต้นทุน ต้นทุนไม่ใช่แค่ราคาของเมล็ดกาแฟ แต่มันรวมถึงสิ่งเล็กๆ เช่น หลอด ฝา น้ำแข็ง ถุง ตั้งระบบบันทึกทุกวัน บันทึกของที่ใช้และของที่เหลือ รู้ก่อนว่าของหมดเมื่อไหร่ ใช้อะไรเปลือง เพราะร้านที่ไม่รู้ตัวเลขคือร้านที่กำลังค่อยๆ รั่วเลือดโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ เก้า แยกเงินร้านกับเงินส่วนตัวเด็ดขาด นี่คือจุดตายของเจ้าของร้าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายดีแต่ไม่มีเงินเหลือเพราะไม่เคยแยกบัญชี ใช้เงินร้านซื้อของใช้ส่วนตัวแล้วสุดท้ายไม่รู้ว่ากำไรจริงอยู่ตรงไหน เปิดบัญชีแยกกันชัดๆ รายรับร้านต้องเข้าบัญชีร้านเท่านั้น อย่าผสมกันเด็ดขาด ถ้าอยากเห็นร้านอยู่รอดในระยะยาว ข้อที่ สิบ ทบทวนตัวเองทุกเดือนว่าร้านกำลังเดินไปทางไหน ดูยอดขายรายเดือน รายสัปดาห์ ถามลูกค้าประจำว่ายังพอใจไหม อัปเดตข้อมูลตลาดบ้าง ดูคู่แข่งทำอะไร เพราะธุรกิจเหมือนถนน มันเปลี่ยนตลอดเวลา ถ้าคุณหยุดเรียนรู้ คุณจะกลายเป็นร้านเก่าทันที สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกคุณตรงๆนะครับว่า ร้านที่รอดไม่ได้รอดเพราะโชค แต่รอดเพราะเจ้าของร้านรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ในทุกวัน ทุก checklist วันนี้จะไม่มีค่าเลยถ้าไม่ได้เริ่มทำ แต่ถ้าคุณเริ่มทำวันละข้อ มันจะเปลี่ยนร้านทางร้านได้ในกี่เดือน เพราะคาเฟ่ที่อยู่ได้ ไม่ใช่คาเฟ่ที่คนถ่ายรูปเยอะ แต่คือคาเฟ่ที่เจ้าของเข้าใจตัวเลข เข้าใจลูกค้า และเข้าใจตัวเอง
ร้านกาแฟหลายร้านล้ม ไม่ใช่เพราะกาแฟไม่อร่อย แต่เพราะเจ้าของร้านไม่ได้เข้าใจสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ ผมเห็นมาหลายคนครับ เริ่มต้นจากความฝัน อยากมีร้านสวยๆ ให้คนมาถ่ายรูป อยากมีร้านที่เปิดเพลงเบาๆ ให้ตัวเองนั่งจิบกาแฟตอนเช้า อยากมีชื่อร้านเท่ๆ ให้เพื่อนพูดถึงในโซเชียล แต่สุดท้าย ความจริงมันโหดกว่านั้นมาก ร้านกาแฟไม่ใช่ฝัน มันคือสนามรบของตัวเลขและวินัย คุณต้องตื่นเช้ากว่าคนอื่น ต้องปิดร้านดึกกว่าลูกค้า ต้องรับแรงกดดันทั้งจากลูกค้า คนในร้าน และยอดขายที่ไม่แน่นอน และที่สำคัญ คุณต้องอยู่กับมัน ทุกวัน ผมอยากบอกทุกคนที่กำลังจะเริ่ม หรือกำลังสู้ว่า อย่าปล่อยให้ความฝันใหญ่กว่าความพร้อมของตัวเอง ก่อนจะหาทำเลดีๆ ลองถามตัวเองก่อนว่า คุณรู้จริงไหมว่าลูกค้าคุณคือใคร คุณพร้อมไหมจะอยู่ร้านวันละสิบชั่วโมง คุณตั้งระบบยังไง ให้พรุ่งนี้รสชาติกาแฟไม่เปลี่ยน และคุณรู้ไหมว่าต้องขายกี่แก้วถึงจะไม่ขาดทุน ถ้ายังตอบคำถามพวกนี้ไม่ได้ อย่าเพิ่งรีบเปิดร้านครับ เพราะธุรกิจไม่รอความฝัน มันรอแค่คนที่เตรียมพร้อมเท่านั้น ผมเห็นร้านเล็กๆ ที่อยู่รอดมาเกือบ สิบ ปี ทั้งที่ทำเลไม่ดี ไม่มีที่จอด ไม่มีแบรนด์ดัง แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่ร้านใหญ่ ๆ หลายร้านไม่มี คือความเข้าใจในคุณค่าของสิ่งที่ขาย เขาไม่ได้ขายกาแฟ เขาขายประสบการณ์ เขาไม่ได้ขายแก้วละ หกสิบ บาท เขาขายความรู้สึกดีตอนลูกค้าดื่มแก้วนั้น เขาไม่ได้พูดว่าร้านเขาอร่อยที่สุด แต่ลูกค้าพูดแทนเขาทุกวัน นี่แหละครับคือพลังของร้านที่เข้าใจตัวเองจริง ๆ ในอีกมุมหนึ่ง ผมก็เห็นร้านใหญ่ ๆ เจ๊งในไม่กี่เดือน ทั้งที่มีโลโก้แพง มีเครื่องชงราคาเป็นแสน มีบาริสต้ามือโปร แต่ไม่มีระบบ ไม่มีการคุมคุณภาพ ไม่มีการวางแผนระยะยาว สุดท้าย ลูกค้าหาย พนักงานล้า เจ้าของหมดไฟ เพราะธุรกิจมันไม่ให้อภัยคนที่ประมาท โดยเฉพาะคนที่หลงคิดว่าทำเลดีจะช่วยได้ทุกอย่าง ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งครับ ทำเลเป็นแค่เวที แต่เจ้าของร้านคือคนแสดงหลัก ต่อให้เวทีใหญ่แค่ไหน ถ้าคนแสดงไม่ตั้งใจ คนดูก็ลุกออกจากโรงธนาคารอยู่ดี ในทางกลับกัน แม้เวทีจะเล็ก แต่ถ้าคนแสดงเป็นที่ คนดูจะจำไปตลอดชีวิต ร้านกาแฟก็เหมือนกันครับ ไม่ต้องอยู่หัวมุมทองคำ ไม่ต้องมีวิวแพง แต่ต้องมีเจตนาแท้ที่ส่งผ่านไปถึงลูกค้าในทุกแก้ว วันนี้ผมอยากฝากไว้สั้นๆว่า ร้านกาแฟไม่ได้รอดเพราะโชคดี แต่รอดเพราะเจ้าของมีวินัยในวันที่ยอดขายตก มีสติในวันที่ร้านแน่น และมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาทุกวัน อย่ากลัวการเริ่มต้นในทำเลธรรมดา เพราะร้านที่รอด ไม่เคยรอดเพราะอยู่ที่ดี แต่มันรอดเพราะเจ้าของร้านดีพอ ที่จะพาร้านให้อยู่ได้ทุกที่ ทุกวันนี้ ผมเห็นเจ้าของร้านหลายคนกำลังต่อสู้ ทั้งกับเศรษฐกิจ ทั้งกับค่าใช้จ่าย ทั้งกับใจตัวเอง แต่ผมอยากให้รู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีอีกนับพันที่กำลังพยายามเหมือนคุณ แค่คุณยังไม่ยอมแพ้วันนี้ คุณก็ไปไกลกว่าคนที่ล้มเลิกไปครึ่งหนึ่งแล้ว และจำไว้นะครับ กาแฟดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีคนบอกต่อด้วย แต่สิ่งที่จะทำให้คนบอกต่อได้ ไม่ใช่คำพูดสวยๆ มันคือของจริงที่คุณใส่ลงไปในทุกแก้ว
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ผมโค้ชจาก KRP Products สกรีนแก้วโลโก้ ให้คำปรึกษาร้านกาแฟ สร้างระบบให้ร้านคุณรอดจริงในสนาม ถ้าคุณอยากให้ร้านกาแฟของคุณโตอย่างมีระบบ ทักมาปรึกษาได้เลย เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์รอด แค่ต้องเริ่มจากระบบที่ถูกต้องก่อนเท่านั้น
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมอยากแชร์ในวันนี้ หวังว่าจะช่วยให้คุณมองเห็นทางรอดและโอกาสในการต่อยอดธุรกิจของคุณนะครับจำไว้นะครับ กาแฟดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีคนบอกต่อด้วย ถ้าอยากให้ร้านคุณมีระบบที่แข็งแรง หรืออยากได้แก้วพร้อมโลโก้เพื่อสร้างแบรนด์ ทักมาคุยกับเราได้ที่ LINE OA ของเราได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ